ทุกศาสนามีความจำเป็นต่อมนุษย์ มนุษย์ประเสริฐกว่าสัตว์เดรัจฉาน เพราะมีอริยธรรม มีศาสนา มีวิถีชีวิตที่สูงส่ง บ่เบียดเบียนแย่งชิงกัน ทุกศาสนามีเป้าหมายสูงสุด คือซอยให้สัตว์โลกพ้นจากทุกข์ พระพุทธองค์เพิ่นเห็นว่าทางเดินของโลกจำเจออยู่กับการเกิดแก่เจ็บตาย เพิ่นจึงทรงแสวงหาเส้นทางที่พ้นจากการเกิด การแก่ การเจ็บ การตาย แต่เส้นทางสายนี้ยากที่มนุษย์ทั่วไปจะเข้าใจ ยากที่มนุษย์ทั่วไปจะกล้าคิดจะกล้าทำ เพราะเหลือวิสัยที่จะค้นหาหมดความพยายามที่จะหาทางออก ทั้งที่ทุกชีวิตกลัวความตายสะดุ้งความแก่ ชีวิตกลัวความแก่สะดุ้งต่อความเจ็บผวาต่อความตายกันทั้งนั้น แต่สิ่งหนึ่งที่มนุษย์ปุถุชนมีคือกันนั่นก็คือรักการเกิด แต่เกลียดชังความแก่ความเจ็บความตาย แปลว่ารักเหตุแต่เกลียดชังผล นอกจากเป้าหมายสูงสุดดังกล่าวมาแล้ว พระพุทธองค์ยังทรงตรัสสอนวิถีชีวิต เป็นพื้นฐานในการอยู่ร่วมกัน นั่นก็คือให้เฮามีการให้อภัย มีเมตตาต่อกันและรักสันติ บ่ให้เบียดเบียนกัน บ่ให้แตกความสามัคคี โลกทุกมื้อนี้ร้อนระอุด้วยเปลวเพลิงของราคะโมหะโทสะ เกียรติเกียดแค้นกำลังโหมกระหน่ำซ้ำเติมยิ่งกว่าภัยจากคลื่นสึนามิ มนุษย์กำลังพร่ำเรียกหาเมตตาอภัยสันติ คำสอนที่ทางพุทธศาสนาจึงถูกยกขึ้นสู่สังคมโลก เหมือนกับว่าหาน้ำมาดับไฟที่กำลังลุกไหม้ ก็เพราะคนขาดเมตตาขาดการให้อภัย โลกจึงขาดสันติสุข พุทธศาสนาพร่ำสอนเรื่องนี้มานานกว่า 2,500 ปี ถือว่าเป็นโอกาสสำคัญที่ชาวพุทธจะมาช่วยกัน หันมาช่วยกันกอบกู้โลก ข้าวเมื่อโลกของเฮามืดบอดหรือว่าเข้าวิกฤต พุทธศาสนากำลังกลายเป็นศาสนาที่โลกหวังเพิง เพราะคำสอนทุกบรรทัดฐานล้วนแต่สอนให้คนยุติเบียดเบียน มิใช่ยุติเบียดเบียนคนอื่น เท่านั้นแม้แต่การเบียดเบียนตัวเองก็ต้องยุติด้วย พุทธองค์ทรงสอนให้มองศัตรูภายในใจ คืออำนาจแห่งราคะโทสะ คือศัตรูตัวฉกาจที่สุดที่ซ่อนอยู่ในใจเฮา การมองคนอื่นเป็นศัตรูก็คือการสร้างความเดือดร้อนทั้งเขาและเรา เพราะผู้ถูกกล่าวหาก็จะกล่าวหาตอบ ผู้ถูกทำลายก็จะหาทางแก้แค้นโต้ตอบ ถ้ามองเห็นศัตรูในตัวเฮาทุกอย่างก็ต้องจบต้องสิ้นบ่ต้องไปกล่าวหาไผ ชีวิตของเฮาก็สิมีแต่ความสุข